ผม สวัสดีทุกท่านครับผม นี่ครับ ผมจะมาจอบเบิ่งหอยครับ วงจรหอยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มเกาะกันครับผม เริ่มจะฟีเจอริ่งกันครับผม ตัวนี้ก็เป็นเชอรี่สีทองนะครับ หอยที่กำลังกระแสมาแฮงครับผม นี่ครับ เบิ่งเนื้อเขาครับ เนื้อเขาจะเป็นสีทองนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ ใช่หมดนะครับ พี่น้อง เชอรี่สีทองครับผม หอยที่กำลังเป็นกระแสมากที่สุดครับผม เรื่องหอยครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิวางไข่มีทายาทนะครับ อีกบ่โดนครับผม เพราะว่านี่เป็นรุ่นหนุ่มสาวครับผม หนุ่มสาวพร้อมผสมพันธุ์ครับ เราก็สิปล่อยเขาเป็นตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิจับคู่เกาะกันครับ แนวทางคนเลี้ยงหอยครับผม ไผมีสูตรดีสูตรเด็ดก็เม้นไว้แนะนำผมนำเด้อครับเด้อ สำหรับรุ่งอุบลก็ศึกษาจากพี่ๆหลายๆท่านครับ เห็นบ่ครับ พี่น้องเขาตกใจเขาสิออกจากกันได้เลยครับนั่น เขามากวนเขาครับ วงจรหอยนะครับ นะครับพี่น้อง เป็นแนวทางครับ ศึกษาแนวทาง เฮาเลี้ยงอิหยัง ปลูกสิ่งของสิ่งใด เฮาก็สิให้ความสนใจกับสิ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อศึกษาต่อยอด เพื่อศึกษาต่อยอดไปครับ หอยไข่หนึ่งนี่สามารถออกลูกได้เป็นพันๆโตได้นะครับพี่น้อง ถ้าฟองใหญ่ครับผม ตรงนี้ผมก็สิเลี้ยงเป็นกระสังผ้าใบครับ เป็นบ่อผ้าใบนะครับ สั่งเฮ็ดเอาครับพี่น้อง ก็สิจอบศึกษาครับผม เขาก็สิกินครับ กินก็สิกินแบบนี้แหละครับ กินแบบนี้นะครับ เนื้อจะเป็นสีทองครับผม รสชาติดีแฮงครับ แต่สำหรับผมคือสิบ่กล้ากินครับ เพราะว่าราคามันถือว่ามาแฮงครับตอนนี้ บางท่านเพิ่นมีเพิ่นก็บ่ทันได้แบ่งนะครับ บางท่านเพิ่นก็จำหน่ายแต่ไข่ บางท่านเพิ่นก็จำหน่ายแต่ไส้ ไส้ส่ำเหรียญ 10 นี่ครับ เหรียญ 10 นี่ก็ โอ้ ราคาก็แฮงครับผม ผมก็บ่กล้าเว้า ต้องไปศึกษาตามฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นครับ ไม่ได้ขายเป็นโลนะครับ ขายเป็นตัวหรือขายเป็นคู่ครับผม แล้วก็มีไซส์ขุนครับ ไซส์ขุน ไซส์ขุนนี่คือส่ำโป้มือครับผม ตัวละ 10 บาทครับผม เริ่มต้น 10 บาท 15 บาท 20 นะครับ จนถึงคู่ละ 100 150 ตัวละ 100 ก็มีครับ นี่ครับ วงจรของเชอรี่สีทองเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เป็นแนวทางครับผม เขาก็สิหากินอยู่ใต้ผักตบนี่แหละครับ นี่ครับพี่น้อง สมสัตว์เลยครับ ทองยันหนวดครับผม ครับผม เป็นแนวทางสำหรับคนเลี้ยงหอยครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ